จะไปนั่งไหนกันดี
ทุ่งนากันเนาะ เดี๋ยวไปปูเสื่อตรงนี้ดีกว่าไปไปไป
เอาเอาโหเหมาะเลยร่มนี้เอาปูตรงนี้เลยเรา
เออตรงนี้ตรงนี้ จ้า
เอาเอา
เอาเลยเอาเลยปูเสื่อเลย
เอาปูตรงนี้เลยเนาะ
จ้าจ้าโอเคอ่ะได้อ่ะนั่งนั่งนั่ง
เอาเออ อ่ะ นั่งนั่ง
นั่งเลยนั่งเลย
มีอะไรมากินบ้างเล่าโอ้ย
เอา โอ้โห
โหน่ากินจังเลยอ่ะ
กินกันเลย เออ
โห มีลาบด้วย
อ่ะน้ำน้ำน้ำ
น่าจะมาตั้งแต่เมื่อวานนะลาบอ่ะ
ข้าวเหนียวจิ้มลาบเลยนะ
จิ้มเลยเพื่อนเลยเพื่อนจิ้มเลย
อร่อยมากเลยเออ
อืม
เพื่อนนะ
โอ้ใครโทรมาเนี่ย
โค้กมีนะเอาเปล่าโค้กใครกินโค้ก
ใครโทรมาใครโทรมา ฮัลโหลใครคะ
หนูเองแม่
อ้าวหนูเอาเบอร์ใครเนี่ยหนูเอาเบอร์ใครโทรมา
เบอร์เพื่อนแม่
หนูมีอะไรลูกหนูมีอะไรลูก
หนูเดือดร้อนเงินนะแม่โอนเงินมาให้หนูหน่อยค่ะ
อ๋อเดือดร้อนใช่ไหมลูกเอาเงินเท่าเอาเท่าไหร่เท่าไหร่ลูก
ห้าพันแม่โอนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
เออแล้ว โอนมาเบอร์นี้เหรอ
โอเคค่ะค่ะ
โอเคโอเคลูกเดี๋ยวแม่โอนให้โอเค โอ้โหลูกเดือดร้อนอีกแล้ว เออให้โอนเงินให้อีกแล้ว เออไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเนี่ย
ทำไมลูกขอบ่อยจัง
เออใช่เออปกติก็ไม่เคยขอนะลูกอ่ะ
อืม
เออ เราก็ไม่รู้จะยังไงเนี่ยเหรอว่าจะโอนให้แล้วเนี่ย
ป้าแขกมาทำอะไรนะมากินข้าวก่อนแล้วมานี่แล้ว
มาเก็บผักบุ้ง
มานี่ก่อนมากินข้าวกันมา
ตาบูนมาตาบูน ทำอะไรกันอยู่เนี่ย อ๋อเนี่ยพอดีเลยเดี๋ยวเอาผักบุ้งไปผัดนะ
มามามากินข้าว เอานั่งก่อนนั่งก่อน
อ่ะตาบูนมา
กินข้าวกันเอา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  เอาเอาเอาถังออกเอาถังออก
อืม
วางสายไปแล้วไง
เมื่อกี้ลูกโทรมาเนี่ยให้โอนเงินอีกแล้ว
อืม ว่าไงอ่ะ
เดือดร้อนอีกแล้วเออแต่เบอร์โทรไม่ใช่เบอร์โทรลูกแต่เสียงเป็นเสียงลูกเลย
อ้าว อืมหยุดก่อนนะอย่าเพิ่งโอนนะตัวเอง
คิดคิดไตร่ตรองดูให้ดีก่อนนะเธอดูก่อนนะ
อืม เออ
ให้ถามให้โทรถามลูกก่อนนะเออให้โทรถามลูกก่อน
อืมเดี๋ยวเราจะโทรถามลูกก่อนเนาะดีนะเรายังไม่ตัดสินใจทำ
ใจตัง
เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อน เจ๊ไปเลย
อ้าวไอ้พางมาไงแล้วนะ
อุ้ยเซอร์ไพรส์แม่ไม่โทรมา
กำลังพูดถึงอยู่เนี่ย
จะเซอร์ไพรส์
อ้าว อ้าวเมื่อกี้ใครโทรมาลูกให้โอนเงินให้แม่โอนเงินไปให้ห้าพันบาทอ่ะ
หนูไม่ได้โทรนะแม่
เอาแล้ว
หนูไม่ได้โทร
เออเนี่ยแม่เกมจะโอนอยู่แล้วเนี่ย
หยุดยับยั้งตั้งสติ
คิดคิดไตร่ตรองให้ดีก่อน
ถามถามหาข้อมูลกับผู้รู้ก่อน
ทำคิดทบทวนหาข้อมูลเพิ่มเติม จึงตัดสินใจทำ
ดีนะ เรามีคาถาหยุดคิดถามทำเพื่อให้รอดพ้นจากเหยื่อมิจฉาชีพ อยากให้ทุกคนมีคาถาหยุดคิดถามทำเพื่อไว้เตือนสติตัวเองก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไป